สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งการเฮ็ดบวชบักแตง แตงหยังบ่ฮู้ ที่ฮู้ต้องบวชต้องกางเต็นท์ หยอกๆ เด้อครับ อันนี้การเฮ็ดบวชบักแตง พี่น้องก็ฮู้ๆ กันอยู่แล้วนะครับว่าแตงอิหยัง นี่แตงไทย หรือแตงลาว หรือแตงเขมรก็บ่ฮู้ นี่ครับพี่น้อง ปาดให้มันเป็นต่อนน้อยๆ อย่าลืมปอกเปลือกเด้อครับ บ่ได้ถ่ายตอนปอกเปลือกมาครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นเนื้อมันบ่ครับ นี่เขียวๆ จั่งซี้ หวานเด้อครับพี่น้อง หวานเด้อนี่ ถ้าอยากให้มันแซ่บๆ กว่านี้ก็เอาบักแตงไทย แตงลาว แตงเขมรไปใส่ในตู้เย็นนะครับ มันค่อยเนื้อมันสิได้เย็น กัดเข้าปากชื่นใจเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ปาดไปเรื่อยๆ เด้อครับ ปาดให้มันชิ้นเป็นต่อนๆ น้อยๆ ใหญ่ๆ พอดีคำนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมซูมให้เบิ่ง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเตรียม เตรียม เตรียมน้ำกะทินะครับ นี่น้ำกะทิของเฮานะครับ นี่กะทิ นี่ครับพี่น้อง อย่าลืมใส่ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาล นี่ใส่หลายนะครับจักหน่อย แต่ว่าบ่หลายปานใดเด้อครับ นี่ครับน้ำตาลของเฮา น้ำตาลทรายแดง ทรายขาวไม่ได้ไหม ทรายขาวน่าจะได้นะครับ แค่ว่ามันจะไม่มีสีนะครับ นี่ ต่อไปนะครับพี่น้อง เฮาก็สิปรุงเกลือ ใส่เกลือนะครับ นี่ ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็โคเลโคเล หรือคนให้เข้ากันนั่นเอง นี่ครับ บ่เข้ากันนี่บ่แซ่บเด้อครับนี่ การเทกะทิที่ถูกต้องก็ต้องเทในถ้วยเด้อครับ ห้ามเทนอกถ้วยเด้อครับ นี่ น้ำกะทิต้องเป็นสีขาวเด้อครับ ห้ามเป็นน้ำช็อกโกแลตโดยเด็ดขาดนะครับ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง สีมันก็สิเริ่มเปลี่ยนแล้ว นี่ แต่ว่าถ้าใส่น้ำช็อกโกแลต น้ำมันสิเป็นสีน้ำตาลเข้มแหน่จักหน่อย แต่ว่านี่ก็เป็นการที่คนแล้วก็ให้มันมีสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ นี่ครับพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง นี่นะครับ คนไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ จนสีเริ่มเข้มข้นเด้อครับ คนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ จนสีมันสิเข้มข้นขึ้น แล้วก็ใส่บักแตงไทย แตงลาว แตงเขมร ลงไปเลยเด้อครับพี่น้อง ต้องเทลงในถ้วยเท่านั้นนะครับ ห้ามเทลงนอกถ้วยนะครับ บ่ซั้นมันสิกินบ่ได้เด้อครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิมได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ชิมนะครับ แต่ว่าที่รู้แซ่บอยู่นะครับ เพราะว่าชิมแล้ว